การปลูกถ่ายวงจรเวทมนต์ฟังดูเหมือนเป็นชื่อระดับไฮเอนบรรยากาศและระดับไฮเอนแต่ความจริงแล้วเรื่องราวระหว่างทศครินและเอมิยอควรจะดำเนินไปโดยไม่ได้บอกอเมื่อโทนี่ได้ยินว่าโรมานี่กำลังจะผลักเขาลงเขาก็รู้สึกเย็นจากดอกเบญจมาศเขายังคงติดต่อกับโรมานี่แต่จู่ๆเขาก็ออกห่างจากตัวเองและดวงตาเล็กๆของเขาก็มองไปยังเพื่อนที่ดีของเขาอย่างระแวดระวังฉันปฏิบัติต่อคุณเหมือนพี่ชายแต่คุณต้องการมีเพศสัมพันธ์กับฉันจริงๆเหรอ นอกจากนี้แม้ว่าคุณต้องการทำเช่นนี้คุณเคยถามลิตเติ้ลเพเพอร์ไหมว่าเขา เห็นด้วยหรือไม่แน่ใจได้หรือว่าใครจะรุกใครจะรับ เมื่อเห็นท่าทางของโทนี่โรมานี่ก็ดูหดหู่ใจเช่นกันเขาไม่เคยคิดว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีจะคิดวิธีนี้ขึ้นมาได้แต่พูดตามจริงแล้ววิธีนี้ก็ยังเป็นไปได้อยู่มากหลังจากกระพริบตาหลายครั้งหลัวสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมณีก็มองไปที่ดาวินชีอย่างระแวดระวังแล้วพูดอย่างระมัดระวังอันที่จริงฉันไม่ใช่คนเดียวที่เป็นเจ้าของวงจรเวทมนต์ ใช่ไหมมีคนอื่นที่สามารถฝังเวทมนต์ได้เข้าวงจรโทนี่ ดังนั้นไม่ต้องให้ฉันเกี่ยวข้องโอ้ดาวินชีหรี่ตาลงเล็กน้อยความเย็นชาปรากฏขึ้นในเวลานี้แล้วคุณต้องการให้ฉันหรือชีบาย้ายวงจรเวทมนต์ให้มิสเตอร์สตาร์โฆษณา ทันทีที่พูดจบชีบาซึ่งดื่มด่ำกับความฝันอันสวยงามก็ตื่นขึ้นทันทีแม้ว่าเธอจะยังสับสนเล็กน้อยและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สายตาของเธอจับจ้องไปที่โรมานีราวกับว่าเธอกำลังบอกโรมานีว่าถ้าคุณพูดผิดไปครึ่งประโยคอย่าคิดที่จะออกจากที่นี่ในวันนี้ โทนี่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในเวลานี้ถ้าคนงามผลักเขาล้มลงนั่นคงไม่สามารถยอมรับได้ไม่คุณไม่สามารถรังแกภรรยาของเพื่อนได้ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขาเดวินชีและชิเบต่างเป็นสตรีชาวโรมานีไม่ว่าคุณจะมองพวกเขาอย่างไรฉันจะไม่มีวันทำเรื่องหนัก ฮารังเกียจแบบนั้นเด็ดขาดอาเวทมนต์เหล็กประจันบาน โทนี่กำลังจะบอกว่าในเมื่อเป็นกรณีนี้มันก็คุ้มค่าที่จะสังเกตชุดต่อสู้เหล็กวิเศษแต่ก่อนที่เขาจะพูดจบโรมานีก็พูดประโยคหนึ่งอย่างแผ่วเบาฉันหมายถึงดาวินชีซอสคุณคิดอย่างไรกับกิลกาเมชเขาเป็นนักมายากลที่ทรงพลังมากด้วยใช่ไหมใช่แล้ว King of Heroes ยังเป็นจอมเวทที่ทรงพลังมากและเขายังเป็นผู้ชิงมงกุฎอีกด้วยในฐานะราชาแห่งยุรักในยุคแห่งทวยเทพเวทมนต์ของเขาในเลนกลางจะต้องดีมากสำหรับที่อื่นๆฮี่ฮี่นักพรตเต่าที่ตายไปแล้วไม่ใช่นักพรตเต่าที่น่าสงสาร ดังนั้นเราต้องผ่านเรื่องนี้ไปก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้มุมปากของโทนี่กระตุกและใบหน้าของเขาเกือบจะชักกระตุกเขาติดต่อกับแคดีอยู่แล้วดังนั้นเขาจึงรู้โดยธรรมชาติว่ากิเกอร์เมชคือใครชายหนุ่มรูปงามที่มีผมสีบลอนด์และดวงตาสีแดงไม่เคยคิดเลยว่าโรมานีที่เขานับถือเป็นพี่ชายจะอยากเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของหนุ่มหล่ออีกคนอาบ้า ฉันโทนี่สตาร์กแม้ว่าฉันจะไม่ต้องการชุดต่อสู้เหล็กวิเศษกระโดดจากที่นี่และถูกสัตว์รูที่อาจจะปรากฏตัวในอนาคตฟาดจนตายฉันจะไม่มีวันยอมรับชายร่างใหญ่ที่กดฉันลงกับพื้นโฆษณาทั้งที่อีกฝ่ายเป็นหนุ่มหล่อดี เมื่อได้ยินคำพูดของโรมานีเดวินชีก็กลั้นยิ้มและถอนหายใจยาวถ้า King of Heroes รู้สิ่งที่คุณพูดตอนนี้เขาจะมาหาคุณพร้อมดาบในมือของเขาอย่างแน่นอนอย่าลืมเช่นกันฉันอย่าล้อเล่นกับคุณเราควรใช้วิธีที่สองดีกว่าฮะเมื่อได้ยินเช่นนี้โทนี่และโรมานี่ก็ถอนหายใจยาวพร้อมกันใช้มือข้างหนึ่งลูบหน้าอกช่วยให้หายใจคล่องขึ้น เกรงว่าพวกเขาจะหายใจไม่ทันและล้มลงไปตรงๆวิธีที่สองคือสร้างคลังเวทมนต์ที่คล้ายกับเตาปฏิกรณ์อาร์คแต่ตามการประมาณของฉันแม้จะมีอัญมณีที่ดีที่สุดในโลกคลังเวทมนต์ที่ผลิตก็สามารถรองรับชุดต่อสู้ได้เป็นเวลาสองชั่วโมงเท่านั้นเว้นแต่จะมีแหล่งพลังงานบริสุทธิ์บางชนิดที่สามารถแปลงเป็นเวทมนต์และเทคโนโลยีได้อัญมณีที่ไม่มีที่สิ้นสุด โรมานีกล่าวโดยไม่รู้ตัวในโลกนี้หากมีแหล่งพลังงานบริสุทธิ์ใดที่สามารถแปลงระหว่างเวทมนต์และเทคโนโลยีได้ สิ่งนั้นต้องเป็น Infinite Gems ไม่ว่าจะเป็น Infinite Gems ใดก็ตามพวกมันทั้งหมดมีพลังงานมหาศาลซึ่งสามารถรองรับการทำงานของชุดรบได้อย่างแน่นอน ยิ่งกว่านั้นไม่มีการจำกัดเวลาสำหรับการดำเนินการนี้ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นสมบัติในจักรวาลและมีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้โดยธรรมชาติแต่ Infinite Gem ที่ปรากฏขึ้นตอนนี้ Space Gem อยู่ในมือของโรมานีและ Reality Gem นั้นถูกจัดเก็บโดย Escort หรือส่งไปยัง Collector ท้ายที่สุด Escort ไม่ได้ครอบครอง Space Gem ในครั้งนี้ดังนั้นพวกเขาไม่จำเป็นต้องแจก Reality Gems นอกจากนี้ยังมี Mind Gem ในส่วนที่เหลือของไฮเดรโฆษณา อัญมณีอวกาศโรมอนีไม่มีทางเอามันออกมาได้อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วอัญมณีนี้เกี่ยวข้องกับคดีทั้งหมดดังนั้นทุกครั้งที่คุณอัญเชิญวิญญาณฮีโร่ในอนาคตคุณจะไม่สามารถกัก Infinite Gems ไว้บนชุดเกราะของโทนีได้ใช่ไหมและเพื่อใช้ Infinite Gems เป็นแหล่งพลังงานพวกเขาจำเป็นต้องสร้างมาตรการป้องกันมากมายมิฉะนั้นด้วยร่างกายของมนุษย์ของโทนีจะไม่มีทางขับเคลื่อนพลังอันทรงพลังของ Infinite Gems ได้ มาใช้อัญมณีเวทมนต์เป็นแหล่งพลังงานกันเถอะด้วยความมั่งคั่งของโทนี่การบริโภคอัญมณีบางอย่างก็เป็นเพียงการฉีดน้ำส่วนแหล่งที่มาของอัญมณีเวทมนต์ที่ดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหลังจากคิดอยู่พักหนึ่งโรมานี่ตัดสินใจช่วยโทนี่ตัดสินใจถ้าเขาสามารถหา Power Gem ได้ในอนาคตเขาสามารถใช้มันเพื่อโทนี่ได้โดยตรงเมื่อได้ยินเช่นนี้เดวินชีก็พยักหน้า King of Heroes มีอัญมณีเวทมนต์ชั้นนำมากมายฉันจะหารือกับเขาแต่ด้วยวิธีนี้การใช้ชุดต่อสู้เวทมนต์จะไม่ต่ำทิ้งชุดต่อสู้ไว้แต่เดิมโดยไม่คำนึงถึงค่าใช้จ่าย ย่อของมันมูลค่าของอัญมณีวิเศษที่ใช้ทุกๆสองชั่วโมงของการทำงานจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้าน นั่นไม่ใช่ปัญหาเรามาเริ่มกันเลยโทนี่พูดอย่างเฉยเมยสำหรับเขาตราบใดที่เงินสามารถแก้ไขได้ก็ไม่ราคาเพียงสองร้อยล้านชุดรบเหล็กชุดไหนของเขาราคาหลายร้อยล้านตอนนี้เขาได้รับมากสี่สิบสามแล้วการลงทุนในนั้นสูงถึงสิบพันล้านหรือมากกว่านั้นสองร้อยล้านชุดวิ่งเป็นเวลาสองชั่วโมงฟังดูเหมือนเป็นจำนวนที่มาก แต่เมื่อเทียบกับมูลค่าของชุดรบนี้และพลังที่ครอบครองในความเห็นของโทนี่นับประสากับสองร้อยล้านแม้แต่พันล้านก็ยังคุ้มคุ้มค่างั้นเราไปทำงานกันเถอะเนื่องจากโทนี่เห็นด้วยโรมานี่จึงไม่คัดค้านแต่คราวนี้ โรมานีเข้าใจประโยคหนึ่งชัดเจนขึ้นการเป็นฮีโร่ในโลกนี้มัน คนรวยพึ่งพาเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากจุดเริ่มต้นของโครงการ Magic Steel Battle Suit ทุกคนยุ่งมากโรมอนีและชีเบอร์รับผิดชอบในการเพิ่มประสิทธิภาพอัญมณีที่มีราคาแพงอยู่แล้วเก็บพลังเวทมนต์จำนวนมหาศาลไว้ในนั้นและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแหล่งพลังงานเวทมนต์ที่มั่นคง ดาวินชีกำลังช่วยโทนี่สร้างอุปกรณ์มายากลต่างๆที่สามารถใช้เป็นส่วนประกอบของชุดรบเหล็กก็ได้และโทนี่เองก็ให้การสนับสนุนด้านเทคโนโลยีในเรื่องนี้ทำให้การผสมผสานระหว่างเวทมนต์และเทคโนโลยีมีความกลมกลืนกันมากขึ้น แม้ว่าจะมีผู้คนมากมายที่เกี่ยวข้องแต่การสร้างชุดต่อสู้เหล็กเวทมนต์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย คาดว่าโรมานีและคนอื่นๆจะถูกขังอยู่ในห้องทดลองของโทนี่เป็นเวลานานชั้นบนสุดของอาคาร แคดีอไลฟ์เทคโนโลยีข้างต้นคือสถานการณ์ล่าสุดของโครงการ War of the World พนะท่านราชาแห่งวีรบุรุษเบลียและอันยืนอยู่หน้าชายรูปงามและบอกข้อมูลทั้งหมดที่พวกเขารวบรวมในช่วงเวลานี้ให้เขาฟังไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามขนาดไฟล์เกือบทั้งหมดมีความสำคัญในคดีทุกวันนี้ได้รับการตัดสินโดยราชาฮีโร่อืมเรื่องสถานการณ์รอบตัวผู้ชายคนนั้นยิ่งละเอียดยิ่งดีไม่ควรละเลยโฆษณา ที่ ยี่สิบสาม เกมเมอร์ถือ iPad ไว้ในมือซึ่งมีประโยชน์มากกว่าแผ่นดินเหนียวของเทพเจ้ายูรักให้ข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนั้นกับสภาความมั่นคงโลก และบอกพวกเขาว่าพวกเขาอยู่ตรงกลางโลกอาวุธหนักทุกประเภทถูกสร้างขึ้นบนและรอบๆกำแพงซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอืมอาวุธหนักเหล่านั้นควรใช้โดย Stark Corporation ปล่อยให้สภาความมั่นคงโลกจัดการเรื่องนี้เองและเกลี้ยกล่อมให้ Stark Industries เปิดแผนกอาวุธอีกครั้งเชื่อฟัง พณท่านราชาแห่งวีรบุรุษหลังจากพูดแบบนี้เบลียและยาก็จากไปทันทีภายใต้การนำของราชาแห่งวีรบุรุษแคดีมีประสิทธิภาพอย่างมากในการจัดการกิจการ หลังจากที่เบลีและยาออกไปแล้วอมีก็ก้าวไปข้างหน้าสำหรับฮีโร่ผู้นี้แม้จะเป็นเมฟิสตาพวกเขาจำเป็นต้องรักษาความเคารพท่านหลอดโครงการหอดูดาวได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วคาดว่าจะละเสร็จภายในสามเดือนดีในช่วงเวลานี้คุณควรกังวลเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ที่เหมาะสำหรับบการอยู่ในหอดูดาวเมื่อรวมเทคโนโลยีและเวทมนต์เข้าด้วยกันคุณควรจะสามารถสอดแนมสิ่งพิเศษบางอย่างงอเช่นในเรมส์ที่โลกนี้กังวลเกี่ยวกับในด้านการมองเห็นของหอดูดาวกิลกาเมสพยักหน้าเขาเป็นคนเสนอโครงการหอดูดาวมนุษย์ในโลก นี้อ่อนแอเกินไปแม้ว่าจะมีคนพิเศษอย่างซัฟโทนี่และด็อกเตอร์ แบนเนอร์ท่ามกลางฝูงชนแต่โดยทั่วไปแล้วมนุษย์ส่วนใหญ่สิ่งมีชีวิตก็เป็นคนธรรมดาที่อ่อนแออย่างน่าสมเพชในเวลานี้แดนเทลินเดินเข้ามาพร้อมกับคนสองคน ชายในชุดสูทที่มีไรผมสูงและผู้หญิงที่กล้าหาญเดินเข้ามาในชั้นนี้แล้วยืนรออหลังจากรอจนกระทั่งอามิจากไปทาลินก็ก้าวไปข้างหน้าโค้งคำนับกิลกาเมตเล็กน้อยแล้วพูดว่าต่อพลราชาแห่งวีรบุรุษมีแขกพิเศษต้องการพบคุณทันทีที่คำพูดจบลงชายในชุดสูทก็เดินไปที่ด้านข้างของดันทาลินเดินตามทางของดันทาลินเพื่อคำนับเล็กน้อยแล้วพูดว่าต่อพลราชาแห่งวีรบุรุษฉันโฆษณาตกลง ก่อนที่ชายในชุดสูทจะพูดอะไรไปมากกว่านี้กิลกาเมตก็ขัดจังหวะคำพูดของเขาโดยตรงใช้มือข้างหนึ่งประคองใบหน้าด้านข้างและพูดอย่างไร้อารมณ์สถานการณ์โดยทั่วไปเป็นที่รู้กันดีสำหรับฉันแล้วถอยออกไปแดนต่อพลราชาแห่งวีรบุรุษนี่คือแต่เขาอึ้งไปชั่วครู่แต่เขาก็ยังผลักออกไปตามคำสั่งของกิลกาเมส ราชาแห่งวีรบุรุษเคาะโต๊ะต่อหน้าเขาและรัศมีสีทองสองดวงปรากฏขึ้นข้างๆเขากษัตริย์องค์นี้ทรงงานยุ่งมากและข้าไม่มีเวลามาเสียคำพูด เพื่อทำความเข้าใจความชอบธรรมในปากของเจ้าหรือตอบ คำถามที่เจ้าอยากรู้ แต่เนื่องจากเจ้ามาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าต้องการขอความช่วยเหลือจากราชาองค์นี้ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จงแสดงพลังของเจ้าให้ราชาผู้นี้จำเจ้าได้ดีสามคุณพร้อมหรือยังตัวแทนของชีล ชีถูกทำลายไปแล้วแต่มีคนสร้างมันขึ้นมาใหม่แม้ว่ามันจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากองค์กรก่อนหน้านี้ที่กระจายไปทั่วโลกแต่มันก็มีความบริสุทธิ์มากขึ้นเช่นกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่เรียกว่าชีนี้เป็นเพียงกลุ่มปฏิบัติการธรรมดาเท่านั้น ดังนั้นชายและหญิงที่สามารถเรียกว่าตัวแทนชีลโดยจินกลิเทอร์คือฟิคอลเซนและเมลินได้อย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อเห็นฉากดังกล่าวแดนเทลินที่อยู่ด้านข้างทำได้เพียงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้แม้ว่า King of Heroes นี้จะฉลาดมากแต่เมื่อเขาเอาแต่ใจตัวเองอารมณ์ของเขา ก็ทนไม่ได้สำหรับคนทั่วไป แต่เมื่อมีการตัดสินใจแล้วทาลินก็จะไม่หยุดเขาเช่นกันเขาวางมือลงบนพื้นแล้วตะโกนเบาๆเสริมกำลัง โฆษณาในชั่วพริบตาวัตถุและผนังทั้งหมดบนพื้นทั้งหมดก็เปลี่ยนไปโดยส่วนใหญ่เพื่อป้องกันไม่ให้ King of Heroes ทำลายสถานที่นี้แม้ว่าเดิมทีแล้วจินเชนิงจะจัดพื้นที่สิบไมล์เองก็ตามเมื่อได้ยินคำพูดขององค์จินกลิเทอร์และรู้สึกถึงบรรยากาศโดยรอบฟิคอลเซนและเมลินเดอร์ก็ชักปืนพกออกมาเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ทันทีในเวลาเดียวกันฟิลโคลสันยังกล่าวอีกว่าฟาบาท ราชาแห่งวีรบุรุษเราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อต่อกรกับเจ้า ก่อนที่เขาจะพูดจบไม้กายสิทธิ์สองอันที่ยื่นออกมาจากรัศมีสีทองก็ยิงเวทมนต์ สี่ร้อยสามสิบสาม ออกไปและโจมตีตำแหน่งที่เท้าของฟิลโคลสันโดยตรงการแสดงออกของกิเกอร์เมเชียงคงไม่เปลี่ยนแปลงเขาเพียงแค่มองไปที่ฟิคอลเซนอย่างใจเย็นและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาในเมื่อคุณพร้อมที่จะต่อสู้แล้วหยุดพูดเรื่องไร้สาระถ้าคุณสามารถแสดงความแข็งแกร่งได้ราชาของฉันบางทีคุณอาจจะเสียเวลาเปล่าบูมบูมบูม ทันทีที่พูดจบเวทมนต์ก็ถูกโจมตีใส่ฟิคอลเซนและเมลินเดอร์เมื่อเผชิญกับการโจมตีเช่นนี้แม้ว่ากิลกาเมชจะเปิดรัศมีเพียงสองดวงการร่ายพละกำลังที่ออกมาอาจไม่เพียงพอแต่ตัวแทนชั้นยอดอาย่างฟิลโคลสันและเมลินดาไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้กลับแต่แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าพวกเขาไม่คู่ควรเลยฟิลโคลสันและเมลินดายังคงหลบเลี่ยงในขณะที่มองหาโอกาสที่จะกลับมาเมื่อพูดถึงความสามารถส่วนบุคคลฟิคอลเซนชัดเจนว่าเขาเป็นเหมือนมดต่อหน้าตัวละครในตำนานเหล่านี้แต่เขามีปืนและสามารถใช้พลังของเทคโนโลยีของมนุษย์ได้เป็นเวล หาหลายพันปีในที่สุดณขณะนั้นฟิคอลเซนและเมลินเดอร์ก็พบช่องว่าง ทั้งสองรีบวิ่งไปยังตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงยืมที่นั่งที่ดันเทเสริมให้แข็งแรงเพื่อป้องกันมนต์สะกดของกิลกาเมชและจากนั้น โฆษณา กระสุนสองนัดพุ่งตรงไปยังกิลกาเมชและวิธีการบินของกระสุนและแม้กระทั่งการหมุนของกระสุนในอากาศก็มองเห็นได้ชัดเจนกิลจิสบายดีและไม่มีความคิดที่จะหลบเลยแม้แต่น้อยแต่รัศมีก็เปิดออกต่อหน้าเขาดาบยาวหนายื่นออกมาจากมันและได้ยินเสียงสองเสียงที่คมชัดกระสุนตกลงบนใบมีดของดาบที่เหนือกว่าน่าเบื่อเจ้าอยากทำอะไรด้วยความแข็งแกร่งนี้หรือ กลับไปไม่จำเป็นต้องขายหน้าตัวเองที่นี่กิลกาเมชไม่สนใจที่จะใช้กำลังเลยแม้แต่น้อยสองคนนี้เรียกว่าตัวแทนชิลอ่อนแอจริงๆเมื่อได้ยินคำอธิบายนี้ฟิลโคลสันลุกขึ้นยืน นอทันทีเดินไปที่หน้าโต๊ะทองคำและตะโกนเสียงดังพณท่านราชาแห่งวีรบุรุษโปรดฟังฉัน ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดถึงชีลคนปัจจุบันแม้แต่ราชาชีลคนก่อนก็ยังไม่สนใจเลยกิลกาเมชยังคงสงบนิ่งและพูดโดยไม่ลังเลคานเดียที่ซึ่งกษัตริย์องค์นี้ตั้งอยู่เป็นเพียงสถาบันที่ปกป้องการดำรงอยู่ของมนุษย์ การต่อสู้ทางการเมืองที่คุณเคยประสบมาก่อนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกษัตริย์องค์นี้ความสัมพันธ์ถึงพูดให้ง่ายกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นไฮเดรหรือชีลก็ไม่ต่างอะไรกับสายตาของหนังสือเล่มนี้อย่าประมาทกษัตริย์องค์นี้ต่ำไปโซโลมอนผู้นี้ทำอะไรลงไปกษัตริย์องค์นี้ก็สามารถทำได้เช่นกันทีมปฏิบัติการพิเศษของชิลตาข้าไม่ได้หายไปไหน กิลกาเมชมีดวงตาเฉียบพลันระดับ X ด้วยแต่เกี่ยวกับทีมปฏิบัติการพิเศษนี้เขาไม่เห็นด้วยตาตัวเองจริงๆแต่เมื่อก่อนเขาดื่มโฆษณาโรมานีบอกพวกเขาท้ายที่สุดเขาคงไม่เบื่อพอที่จะสังเกตชายหัวโล้นอย่างฟิลโคลสันด้วยดวงตาเฉียบแหลมของเขาถ้าอย่างนั้นคุณควรตั้งใจฟังการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในโลกนี้ให้ดี ต้องบอกว่าตอนนี้ฟิลโคลสันได้ตัดสินใจในใจของเขาแล้วว่าถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญของชีวิตและความตายเขาจะไม่มาหักศาสตร์ฮีโร่แห่งแคเดียอีกเลยเนื่องจากเหตุการณ์บังเอิญ เราได้เรียนรู้หลายอย่างที่แตกต่างกันสิ่งต่างๆรวมถึงมนุษย์พิเศษบางคนและสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์บางตัวที่พิเศษกว่ามนุษย์ฮิฮิมนุษย์พิเศษมนุษย์ต่างดาวนับตั้งแต่รับแคเดียมากิเกเมชไม่เคยละทิ้งสิ่งใดที่อาจเป็นประโยชน์และแม้ว่าแคเดียเพิ่งก่อตั้งขึ้น แต่ระบบข่าวกรองที่พวกเขามีนั้นอยู่ในระดับสูงสุดของโลกอย่างแน่นอนจินบิง ฟิสวิเซนและหัวหน้าของยมโลกมีหน้าที่รับผิดชอบในการรวบรวมข้อมูลผ่านช่องทางจำนวนนับไม่ถ้วนของยมโลกคัดแยกข้อมูลและรายงานข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้งหมดต่อหัวหน้าโดยตรงของพวกมันเมฟเฟสฮิล เอ็ม อาร์ เอส ก็แบ่งปันข้อมูลทั้งหมดในมือและพบปะกับคดีอาและในขณะเดียวกันก็จัดกลุ่มชนชั้นสูงเป็นพิเศษเพื่อรวบรวมข้อมูลทุกประเภทที่คดีทั่วโลกต้องการตอนนี้ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงต่อ เอ็ม อาร์ เอส กล่าวคือเมฟเฟสเทอร์มีผู้ซึ่งสามารถให้ชีวิตแก่ผู้คนได้และมีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถทำให้คนอย่างก่อผู้ซึ่งโหยหาชีวิต ต่อที่ไม่มีที่สิ้นสุดทำสิ่งต่างๆอย่างตรงไปตรงมา นอกจากนายใหญ่สองคนนี้แล้วยังมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกหลายคนในประเทศที่เต็มใจให้ข้อมูลกับคดีเอาเพื่อแลกกับความมั่งคั่งหรือแม้แต่ชีวิตหนึ่งวันโฆษณาดังนั้นไม่ว่าจะเป็น ซี ไอ เอ หรือ เอฟ บี ไอ ฐานข่าวกรองของพวกเขายินดีที่จะเปิดรับคดีและแม้แต่มีหกในบริเตนใหญ่ก็เหมือนกัน ตอนนี้สามารถรับข้อมูลของโลกทั้งใบยกเว้นประเทศทางตะวันออกที่ลึกลับนั้นได้ตราบเท่าที่คดีเต็มใจฉันยอมรับว่าคดีอันนั้นไม่ธรรมดาจริงๆแต่ข้อมูลนี้ไม่เหมือนใคร ขณะที่เขาพูดนั้นฟิลโคลสันก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาวางไว้ตรงหน้ากิลกาเมชจงออกมาจากผืนน้ำแห่งเบอร์มิวดาแต่ไม่มีใครค้นพบตัวตนของเขาเนื่องจากตอนนี้แคเดียกำลังเข้ายึดครองชีฉันคิดว่าเรื่องนี้ควรอยู่ในขอบเขตที่คุณจัดการพูดง่ายๆเราต้องการความร่วมมือหรือไม่ก็ความช่วยเหลือ เมื่อมองดูรูปภาพในโทรศัพท์ใบหน้าของกิลกาเมชก็เปลี่ยนไปในที่สุดแม้ว่าภาพจะพร่ามัวแต่ขนมปังของชายคนนั้นยังมองเห็นได้ไม่ชัดเจนเสื้อคลุมสีขาวบริสุทธิ์เหมือนนักบวชผมสีเขียวห้อยลงมา แม้กระทั่งบทของรูปภาพ คุณสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ยากจะพรรณนาได้เหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ แต่สิ่งที่แปลกเล็กน้อยก็คือในดวงตาสีมรกตคู่นั้น จริงๆแล้วมีแสงสีเหลืองอ่อนๆที่น่าสนใจซึ่งไม่ใช่สีของเขาเลยยิ่งไปกว่านั้นมันคือพลังที่ไม่ได้เป็นของเขาฮึมฮีฮีกิลกาเมชหัวเราะในทันใดแต่ใบหน้าของเขาเย็นชาอย่างน่าสะพรึงกลัวดูเหมือนว่ามีใครบางคนติดต่อกับแม่ของทุกสิ่งแล้วแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าพวกเขาติดต่อเธอได้อย่างไร แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาช่วย แม่ของทุกสิ่งช่วยให้เธอตื่นขึ้นในเวลาที่เร็วขึ้นเราควรทำอย่างไรดีฟิลโคลสันถอยหลังไปสองก้าวมองไปที่กิลกาเมชด้วยใบหน้าจริงจัง โฆษณาความสามารถในการให้ข้อมูลนี้เป็นการพิสูจน์ว่าคุณยังมีค่า กิลกาเมสงบอารมณ์ลงแล้วพูดว่าแต่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรฟุ่มเฟือยตราบใดที่คุณปฏิบัติตามจรรยาบรรณของตัวเองและผู้ชายที่คุณเห็นถ้าเขาไม่ต้องการเป็นคนอื่นจะพบที่อยู่ของเขาแม้แต่โซโลมอนกับฉันก็หาที่อยู่ของเขาไม่เจอไปตามหาร่องรอยของไฮดราแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าพวกเขาใช้วิธีใดในการติดต่อกับมารดาของทุกสิ่งแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพวกเขาอย่างแน่นอนยิ่งกว่านั้นพวกเขาช่างยั่วยวนยิ่งนักหากเจ้าไม่ให้พวกเขาเข้าไปโลกนี้ถ้ามันหายไปในโลกราชาจะเสียใจมาก เมื่อสิ้นเสียงลงรัศมีที่เปล่งออกมาจากกิลกาเมสนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักแม้แต่เมฟิสตาแดนทาลินซึ่งอยู่เพื่อเห็นแก่กษัตริย์ก็ยังรู้สึกถูกกดขี่และฟิลโคลสันซึ่งใกล้ชิดกับกิลกาเมสมากที่สุดถึงกับรู้สึกว่าเขากำลังจะทำให้เกาหลีหายใจไม่ออกมันยากที่จะจินตนาการว่าคนคนหนึ่งสามารถทำสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวได้เพียงแค่อาศัยออร่าของตัวเอง มุมมองของฟิลโคลสันเกี่ยวกับกษัตริย์เหล่านี้ได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขาติดต่อกับกษัตริย์โซโลมอนซึ่งก็คือโรมานีราชาผู้อ่อนโยนแบบนั้น ดูท่าจะยังหายากอยู่นะ หลังจากจบการสนทนาฟิคอลเซินและเมลินเดอร์ออกจากแคดีอาโดยตรงและเมื่อพวกเขาจากไปพวกเขาก็รับนกยูงมาจากแคดีอาซึ่งถือเป็นความช่วยเหลือที่กิเกอร์เมสจัดหาให้แต่ตอนนี้พวกเขาไม่รู้ว่านกยูงตัวนี้จะช่วยชีวิตพวกเขาได้มากกว่าหนึ่งครั้งในอนาคต พี เอส ผู้เขียนไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนผมเขียวที่ออกมาจากเบอร์มิวดาคือใคร หลังจากฟิลโคลสันและเมลินดาจากไปชาวเดียก็ลงมือทันทียกเว้นโรมานี่สามคนที่ช่วยโทนี่และอามิซึ่งรับผิดชอบโครงการหอดูดาวเมฟิสตาทั้งหมดได้เปิดปฏิบัติการต่อต้านไฮดราแม้แต่อิสคอนดาเดอะคองเคอเรอร์ก็ออกจากคฤหาสน์แคดีอันไปแต่เขาก็ไม่เหมาะกับการปลอมตัวหรือสอดแนมเขาแค่เดินเตร็ดเตร่ไปรอบๆเพื่อดูว่าจะชนกับงูตัวเล็กๆ สองสาม ตัวได้หรือไม่ในเวลาเดียวกันรอข่าวจากเมฟิสเตอร์คนอื่นๆเขาสามารถฆ่าพวกเขาและทำลายพวกเขาทั้งหมดเขารู้สาเหตุของความโกรธในช่วงเวลานั้นของจินยิงอิงแต่เขาไม่ได้พูดอะไรมาก และจินยิงอิงก็ไม่ได้ขอให้เขาราชาผู้พิชิตไปหาปัญหากับไฮดรา เดิมที่อิสกันดาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับพี่น้องของเขามากตอนนี้เขาอยู่ในค่ายเดียวกับจินซิงซีอังเขาควรมีส่วนร่วมโดยธรรมชาติที่สำคัญคือเขาเบื่อนิดหน่อยสำหรับจินชันชันเองเขาไม่ได้ออกจากอาคารแคดีเขายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการอาจกล่าวได้ว่าจนกว่าเดวินชีจะไม่กลับมาการดำเนินการของแคเดียขึ้นอยู่กับเขาทั้งหมดโฆษณานี้เป็นเพราะเขาเป็นความคิดและตัวละครเจ็ดร้อยสามสิบตัวของยุคเซียนวองท่าชนิงในช่วงที่สอง ไฮดราไม่จำเป็นต้องดิ้นรนเลยการฆ่าตัวตายโดยตรงอาจสะดวกกว่ามิฉะนั้นพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการทิ้งระเบิดอย่างไม่เลือกหน้าของสมบัตินับไม่ถ้วนและแม้แต่ดาบที่เบี่ยงเบนก็ยังแสดงพลับงอที่แท้จริงของมันได้ วิลล่าของสตาร์กนายใหญ่ทั้งสามกำลังนั่งดื่มและคุยกันอยู่ที่นี่ความคืบหน้าของชุดประจันบานเหล็กวิเศษนั้นรวดเร็วมากและส่วนที่สำคัญที่สุดเกือบจะถูกพิชิตแล้ว ส่วนที่เหลือใช้พลังงานไม่มากใช้เวลาเพียงพอสมควรในการสร้างสิ่งนี้เปิดตัวชุดต่อสู้เหล็กที่ผสมผสานเทคโนโลยีและเวทมนต์ และในเวลานั้นพลังการต่อสู้ของโทนี่ถูกประเมินว่าเป็น เอ ซี แบบรั้นในบรรดาอเวนเจอร์ทั้งหมดแม้แต่หุ่นเหล็กของทอก่อนที่เขาจะปลุกพลังของทอขึ้นมาจริงๆก็เทียบไม่ได้กับไอรอนแมนที่สามารถขับเวทมนต์ได้เดิมที่โทนี่วางแผนที่จะมีช่วงเวลาดีๆในการพักผ่อนเช่นเรียกสาวขึ้นปกนางแบบบิกินี่และอื่นๆและจัดปาร์ตี้ดีๆเขาไม่ได้หลงระเริงมานานและพูดตามตรงเขาคิดถึงชีวิตที่ไร้ยางอายในตอนนั้นอย่างไรก็ตามภายใต้อำนาจของเพเพอร์เขาสามารถเลือกได้เพียงแค่นั่งที่บ้านกับโรโมนีแคบและด็อกเตอร์เบนเนอร์ดื่มไวน์ระหว่างผัก หูชายซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ ส่วนดาวินชีและชีบาไปช้อปปิ้งกับเปปเปอร์มิตรภาพระหว่างผู้หญิงเป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่สามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์แม้โรมานีจะไม่รู้ว่าเหตุใดความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสามจึงย่ำแย่ในช่วงเวลานี้ดีประมาณว่าอาบน้ำด้วยกันก็ล้างได้รูปนั้นคิคิฉันหลงทางนิดหน่อยเราจะย้ายไปที่ตึกอเวนเจอร์หลังจากนั้นไม่นานโฆษณา ขณะที่ดื่มโทนี่กล่าวว่ามันคือตึกสตาร์ก่อนหน้านี้ฉันทำการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยและมันจะกลายเป็นฐานปฏิบัติการของเราในอนาคต ฉันติดต่อกับตันแล้วพวกเขาจะย้ายไปที่นั่นหลังจากนั้นไม่นานแต่ต่อทำได้ไม่ได้รับการติดต่อดังนั้นเราจะสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ก็ต่อเมื่อเขามาในครั้งต่อไป ความจริงแล้วโทนี่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับทีมอเวนเจอร์มากที่สุดเพราะเขารู้ดีว่าโลกนี้เปราะบางมากและมีศัตรูมากมายที่ไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวคนเดียว เช่นไฮเดรได้กัดกร่อนชินทั้งชุดไม่ว่าจะเป็นแคปเทนอเมริกาสตีฟโรเจอร์ที่อ้างตัวว่าเคยทำลายพวกมันมาก่อนในอันแมนโทนิสด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำหรือตอตอไม่มีทางที่จะต่อสู้เพียงลำพังตัดหัวหนึ่งออกและปลุกสองหัวตอนนี้ทุกคนเข้าใจความหมายของประโยคนี้แล้วถึงเวลารวบรวมแม้ว่าชีจะถูกทำลายแต่ไฮเดรยังคงอยู่ในโลกนี้เราต้องตามหาพวกเขาให้เจอโรมานี่เห็นด้วยกับแนวทางของโทนี่เช่นกันความแข็งแกร่งที่ขาดหายไป ไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับหัวหน้าที่คับแคบของผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนครอบครัวที่ต้องการควบคุมประชากรของจักรวาลทั้งหมดหรือผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้งซึ่งเป็นแม่ของทุกสิ่งจำเป็นต้องมีผู้ล้างแค้นแต่เขาจะคอยจับตาดูซาฟและบักกี้และถ้ามีอะไรผิดพลาดอย่าโทษคนของเขาว่าไร้ความปราณีอืมฉันได้เตรียมห้องใหญ่ไว้ให้คุณโดยเฉพาะไม่ต้องพูดถึงคุณกับชีบาแม้แต่ด็อกเตอร์ดาวินชีก็ไม่มีปัญหาและมีของขวัญเล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นด้วยโทนี่พูดอย่างโกรธๆเมื่อเห็นโรมานี่เลิกคิ้วสำหรับโทนี่โรมานี่ไม่รู้จะพูดอะไรดี ชีบะพลัสเดวินชีคืออะไร อย่างไรก็ตามมันฟังดูค่อนข้างดีถ้าบอสสองคนนั้นไม่ทุบตีตัวเองจนตายโฆษณาพ่อคะพ่อคะหนูจะฉันรู้สึกเหมือนเพิ่งเจอคุณครั้งแรกไม่นึกว่าคุณจะนิสัยแย่ขนาดนี้ด็อกเตอร์โรมานี่คุณรังเกียจใครกันโทนี่ตกใจกับเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์อย่างกระทันหันแล้วก็ดูตกใจมองไปที่โรมานี่โรมานียักไหล่และพูดอย่างช่วยไม่ได้มีคนเปลี่ยนเพลงจากอาณาจักรตะวันออกเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นฉันจึงลองใช้มัน และมันก็รู้สึกดี โทรศัพท์ที่จะเปิดเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มักจะทำให้ฉันมองหาปัญหา สิ่งต่างๆและมีผลตอบแทนในปัญหาแต่ฉันเกลียดปัญหาคุณรู้ไหม ว่ามามีอะไรหรือเปล่าหลังจากรับสายแล้วโรมานี่ก็พูดตรงๆโดยไม่ถามว่าใครอยู่ที่นั่นไม่มีหมายเลขสำหรับการโทรนี้และถ้าไม่มีคนงี่เง่าหน้าใหม่ก็จะมีเฉพาะคนจากชีเท่านั้นที่จะเรียกตัวเองแบบนี้ในอดีตส่วนใหญ่เป็นเพราะไข่ดำของนิกฟิวรีชอบสิ่งนี้แต่ตอนนี้ชีถูกยกเลิกไปแล้วจึงเป็นไปไม่ได้ที่ไข่ดำจะเรียกตัวเองว่าในเวลานี้คลิกที่ลำโพงโดยตรงและเสียงของคนรู้จักเก่าก็ดังออกมา ด็อกเตอร์โรมานี่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณที่นี่มีสิ่งของพิเศษบางอย่างที่อยู่นอกเหนือขอบเขตต่อที่ฉันสามารถรับมือได้ด้วยตัวคนเดียวและคนเหล่านั้นดูเหมือนจะมีถ้วยของคุณอยู่ในมือซึ่งเป็นถ้วยทองคำบริสุทธิ์เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของโทนี่ก็สดใสขึ้นและเขาสาปแช่งโดยตรงที่โทรศัพท์มือถือของโรมานีฉันไม่เคยคิดเลยว่าพวกคุณจะร้ายกาจขนาดนี้ ตอนนี้ฉันคิดว่าไม่มีปัญหากับการตั้งค่าเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์มือถือของโรมานีและไม่ใช่แค่นั้นคุณเป็นหนี้มัน ฉันกับไข่ดำนั่นอยู่บนตัวนายเข้าใจไหม นายเป็นหนี้น้ำตาฉันมากมายไอ้บ้าฟิลโคลสัน อืมปลายสายดูงุ่มง่ามอยู่ครู่หนึ่งฉันคิดว่าฉันอธิบายได้นะสตาร์คปอลอน่าเสียดายที่แบล็กเบรสกำลังจะเลิกเล่นชั่วคราวและผู้แต่งเสียงเรียกเข้านี้รู้สึกอายเล็กน้อยสำหรับฟิลโคลสันทางที่ดีควรมอบแบล็กเบรส ให้ เมื่อเขาได้ยินเสียงของฟิลโคลสันโทนี่โกรธมากที่เขาและซัฟเป็นสองคนที่สัมผัสการตายของฟิลโคลสันมากที่สุดบนเฮลิแคริเออร์ผลลัพธ์ของมันผู้ชายคนนี้ยังไม่ตายและเขาได้ซ่อนมันจากทุกคนมองแบบนี้โรมานี่คงรู้ไม่สิเจ้าไข่ดำนั่นต้องรู้เรื่องนี้แน่แต่เขาไม่ได้บอกพวกเขาคำอธิบาย ฉันก็อยากฟังคำอธิบายของคุณเหมือนกันคุณอยากจะบอกฉันว่าคุณตายจริงๆในตอนนั้นแต่เมื่อคุณไปถึงสวรรค์หลอดผู้ทรงฤทธานุภาพจะบอกคุณว่า ตอนนี้โทนี่ใกล้จะโกรธเขาจึงเปิดปากเยาะเย้ยปืนกลโดยไม่ลังเลโอ้ฟิลโคลสันผู้น่าสงสารคุณยังมีหน้าที่รับผิดชอบในการกอบกู้โลก โลกนี้อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณดังนั้นกลับไปกลับสู่โลกเพื่อทำธุรกิจที่ยังไม่เสร็จของคุณให้เสร็จ อืมพูดตามตรงนะโทนี่การเดาของคุณใกล้เคียงนิดหน่อยฟิลโคลสันอายมากตอนนี้เขารู้ได้อย่างไรว่าโรมานี่จะอยู่กับโทนี่แม้ว่าคุณสองคนจะอยู่ด้วยกันแต่คุณไม่รู้ว่าจะรับโทรศัพท์จากระยะไกลได้อย่างไรไม่เปิดเบอร์ก็ไม่รู้ฉุกเฉินหรือเปล่าใกล้จะถึงแล้วเหรอฉันคิดว่าฉันมีวิธีเข้าใกล้ ตอนนี้กำหมัดของโทนี่แน่นถ้าฟิลโคลสันอยู่ข้างหน้าเขาเขาจะชกเขาแน่นอนจาวิสส่งสัญญาณให้ฉันติดตามชายคนนี้ทันทีฉันต้องการตำแหน่งที่แม่นยำที่สุดคุณให้ฉันรอฟิลโคลสันอีกไม่นานข้าจะโบยบินไปทุบตีเจ้า คราวนี้ข้าจะดูว่าผู้ทรงอำนาจจะยอมให้เจ้าทำเรื่องไร้สาระหรือไม่ คุณหยุดสักครู่แล้วให้ฉันอธิบายไม่ได้หรือคะโฆษณาฟิลโคลสันถอนหายใจยาวตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเคฟิรีไม่ยอมให้เขาบอกเรื่องนี้กับใครหลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพ ในที่สุดหลังจากโทนี่ด่าเสร็จฟิลโคลสันก็มีโอกาสอธิบายและพูดทันทีว่าอันที่จริง ฉันยังไม่เคยไปสวรรค์เลยพูดตามตรงฉันไปนรกแต่น่าเสียดายที่ฉันไม่เห็นเมฟิสโตบางทีเขาอาจจะอยากพบฉันเพราะฉันก็เป็นตัวแทนชั้นยอดเหมือนกันสัมภาษณ์ สำหรับไข่ดำของคุณที่กำลังจะตกนรกเมฟิสโตไม่ค่อยให้ความสนใจกับเขาประมาณว่าคนอย่างโรมอนีหรือเอนเชนวันตกนรกแล้วเมฟิสโตจะออกมาพบเขาแต่ก่อนหน้านั้นมีคนช่วยฉันไว้ดรโรมานีเป็นหมอที่เก่งมากแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่ฟิคอลสันพูดนั้นไม่ไกลจากสิ่งที่เขาพูด ในตอนนี้โทนี่ที่ยังคงโกรธอยู่ก็จ้องไปที่โรมานีทันทีไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นแต่ดรบรรณายังจ้องไปที่โรมานีราวกับว่าเขาได้ค้นพบโลกใหม่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินเรื่องนี้โรมานี่คุณสามารถชุบชีวิตคนตายได้จริงๆเหรอ ถ้าทำได้จริงๆคงจะสุดยอดมากโทนี่คิดว่าเขาสามารถเล่นได้ในอนาคต เมื่อได้ยินเช่นนี้โรมานี่ก็ส่ายหัวมันเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนง่ายๆในตอนนั้นฟิลโคลสันสูญเสียพละกำลังเนื่องจากอาการบาดเจ็บหนัก ดังนั้นเพื่อนำเขากลับมาคุณเพียงแค่ต้องรักษาสภาพของเขาในเวลานั้นให้คงที่และแล้วเติม Vitality เข้าไปก็พอ และเทคโนโลยีนี้อาจทำได้ในอนาคตของการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันโทนี่พึมพำเบาๆแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกทั้งเขาและดรแบนเนอร์มีความชัดเจนมากเกี่ยวกับความหมายของคำสี่คำนี้ทุกคนเคยได้ยินว่าชีวิตไม่มีค่าและเนื่องจากเป็นกรณีนี้สิ่งที่เทียบเท่ากับชีวิตก็คือชีวิตเท่านั้นโฆษณา โอเคโอเคฟิลโคลสันบอกฉันหน่อยว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรถ้าเป็นไปได้โทนี่กับฉันจะช่วยคุณโรมานี่รู้ว่าโทนี่จะเข้าใจและยอมรับได้ ดังนั้นเขาจึงไม่กังวลกับเรื่องในตอนนี้มากนักโพพันพูดโดยตรงเกี่ยวกับธุรกิจหลังจากนั้นไม่กี่นาทีฟิคอลเซินก็อธิบายสถานการณ์ แม้ว่าชีจะถูกทำลายไปแล้วแต่ทีมปฏิบัติการของฟิคอลเซินยังคงปฏิบัติภารกิจต่อไปทั้งโทนีและด็อกเตอร์แบนได้ยินว่าทีมที่นำโดยฟิคอลเซินคือชีใหม่เกิดใหม่จากกองขี้เถ้าองค์กรที่ทำหน้าที่ปกป้องโลกอย่างแท้จริงแต่โดยธรรมชาติแล้วมันเทียบไม่ได้กับอสูรร้ายมาก่อน แต่ในทางเดียวกันหลังจากการทำลายชีทีมของฟิคอลเซินก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยธรรมชาติแล้วไฮเดรไม่สามารถหายไปได้พร้อมกับการทำลายชีแทนเนื่องจากความล้มเหลวของแผนเพียรมันจึงอาละวาดมากขึ้นและปั่นป่วนทั้งลมและฝนในโลกนี้ขอดอกไม้ แต่เจ้างูน้อยนี่มันใจแข็งจริงๆฐานที่มั่นหลายแห่งถูกทำลายโดยคดีอพลังของเมฟเฟสเตอร์และ King of Conquerors ไม่ใช่สิ่งที่งูน้อยธรรมดาเหล่านี้สามารถแข่งขันได้ ปัญหาที่ฟิคอลเซนกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เกี่ยวข้องกับไฮดราด้วยและกุญแจสำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่ไอเทม ศูนย์แปดสี่ ซึ่งเป็นเสาโอเบสคนที่เกี่ยวข้องกับเสาโอเบสตอนนี้คือพ่อของสกายและชายชราที่ได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วแดเนียลไวฮอน เดิมทีเรื่องนี้ควรได้รับการแก้ไขโดยฟิคอลเซนเองซึ่งเป็นผู้นำทีมปฏิบัติการแต่มีอุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้นกลางทางและไวฮอลได้ขับไล่สัตว์ประหลาดบางตัวด้วยวิธีการบางอย่างที่ไม่รู้จักมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังเหล่านั้นที่ขัดขวางทีมแอคชั่นที่นำโดยฟิคอลเซนศูนย์ คุณพูดมากแล้วคุณไม่ได้พูดถึงถ้วยของฉันเหรอโรมานีอึ้งไปชั่วขณะราวกับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วถ้วยที่ตกลงกันละมันถูกกินอ๋อโฆษณาเมื่อฟิลโคลสันได้ยินเรื่องนี้เขาก็อายเล็กน้อยฉันไม่ได้พูดถึงมัน แต่ด็อกเตอร์ โรมานี่ลองคิดดูสิเดิมทีถ้วยของคุณเป็นของวิเศษก่อนที่เนสตรอมจะใช้ถ้วยของคุณจนกลายเป็นเรื่องผิดปกติ ดังนั้นฉันสงสัยว่าไวฮอนใช้ถ้วยของคุณขับไล่สัตว์ประหลาดพวกนั้นด้วยมุมปากของเขากระตุกและโรมานี่เกือบจะสาปแช่งโดยตรงความโง่เขลาของเนสตรอนแย่ลงและถ้วยของฉันก็มีส่วนเกี่ยวข้อง นั่นเป็นเพราะเขามีแหวนของฉันอยู่ในมือแต่ฉันไม่มีแหวนที่ควบคุมวอร์คราฟได้ยิ่งกว่านั้นจอกศักดิ์สิทธิ์เป็นแหล่งพลังเวทมนต์หากคุณถือแหล่งที่มาของพลังเวทมนต์ไว้ในมือก็ไม่เลวที่สัตว์ประหลาดเหล่านั้นจะไม่กลืนเขาเข้าไปคุณยังคงเชื่อฟังคำสั่งของเขา โรมานี่ก็คิดออกผู้ชายคนนี้ฟิลโคลสันต้องการเป็นหมาป่าสีขาวมือเปล่าไม่สิมันควรจะเป็นโซโลมอนมือเปล่างอเมื่อก่อนเป็นชายวัยกลางคนที่ซื่อสัตย์แล้วตอนนี้เขากลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไรตำแหน่ง SHIELD Director เป็นพิษหรือได้รับผลกระทบจากไข่พะโล้สีดำผู้โชคร้าย โอเคตกลงเราจะช่วยเรื่องนี้คุณลงเอยด้วยตำแหน่งไฮดราพวกนั้นต่อไปฉันกับโรมานี่จะมาในอีกไม่ช้าแต่คุณต้องเตรียมพร้อมที่จะถูกเฆี่ยนนี่คือราคาที่คุณจ่ายเพื่อหลอกลวงฉัน